สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาท่องเที่ยวนำกัน มาหันก็ไลฟ์สดไปแล้วพี่น้องเออเบิ่งเบิ่งภาพอันนี้พี่น้องบัดเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แหล่งท่องเที่ยวแห่งธรรมชาติที่สามารถเฮาเออ แหล่งท่องเที่ยวนี่ก็มีกำหนดการอยู่เด้อเพราะว่ามันแล้งมานี่มันก็ตายเนาะพี่น้องอืมสวนหญ้าหัวงอก เออเบิ่งพี่น้องงามคักวะเออคนมาหลายคนมาท่องเที่ยวหลายเออก็เลยย้านตกกระแสก็เลยพาเอาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เที่ยวนำกันเนาะผู้ใดมาก่อนเดือนเมษาก็สิเห็นอยู่นั่นล่ะมีนาเมษานี่ก็สิแห้งแล้วเนาะพี่น้องดอกหญ้าหัวงอกแม่นหมดพี่น้องพุ่นออกมาเป็นรถเป็นรถเลยพุ่นดูไกลๆพุ่นเนาะพี่น้องเหลียวบ่เห็นดอกอยู่กล้องมันน้อย อ้อมเลย เป็นเลยพี่น้องให้ถือว่าเป็นสกสเด้อพี่น้องเป็นส่งความสุขให้พี่น้องเฮาอวยอำนวยอวยพรให้ตลอดปีใหม่ปีเก่าพี่น้องเออ สวัสดีปีใหม่พี่น้องเฮาเออดงเบิกดอกหญ้าธรรมชาติหญ้าขี้กาก็มีเด้พี่น้องดอกอีหยังเหลืองๆน้อยๆน้อยก็หญ้าขี้กาก็มีเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งความงามของธรรมชาติเฮา เบิ่งพี่น้อง คนมาหลายย่านตกกระแสก็เลยฟ้าวมาพาพี่น้องเฮามาได้เบิ่งได้ชมนำกันผู้อยู่ไกลเนาะพี่น้องผู้อยู่ต่างจังหวัด ผู้ผ่านมาก็แวะได้เด้อพี่น้องอยู่อำเภอสมาด เออเขามาเสียนบ้านหัวล่านี่พี่น้องบ่ทันฮอดบ้านหัวล่าดอกนี่ฝากบ้านอยู่เลาะบ้านหนองแซงนี่ล่ะเออมาฮอดนี่จังถามเมืองใหม่ ถามมาทางพนมไพรก็ มาสมาดก็ตรงข้ามกับสวนน้ำมันมีทางทางทางเลี้ยวลงมาอยู่ดอกแล้วก็ตรงอย่างเดียวมาฮอดทางยางก็จังมาพ้อทางแดงอีกตรงมาอย่างเดียวเด้อพี่น้องพ้อทางยางก็ลัดข้ามทางยางมาเลย นี่ พี่น้องเห็นแล้วก็จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง ของจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา แต่ว่ามันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะพี่น้องตะเวนที่ตกดินแล้วเออ ค่ำแล้วสิได้อวยเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันงามๆเบิ่งเป็นน้องเลี้ยวไปไกลแม่นหมดเด้ เดี๋ยวไปโอ้รถคันหนึ่งจอดบ่เห็นว่าพี่น้องคนคนกำลังลงมาพูนคนกำลังลังลงมาเบิ่ง พูนยัวยัวถ่ายรูปถ่ายนี่กันแซวสะอยู่ เออผู้อยู่ไกลก็แวะมาเบิ่งได้พี่น้องเออผู้อยู่ไกลก็จัง เบิ่งอยู่ทางโทรศัพท์นี่ก็ได้พี่น้องพาท่องเที่ยวเออ ก็เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปีนี้เพิ่งส่ง พื้นนาพื้นนี่ประมาณห้าสิบหกสิบไร่พุ่นน่ะพี่น้อง เออบ่ได้เฮ็ดนาได้บุปานนี้หญ้าขึ้นเต็มเลย นี่ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเฮาเด้อจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปตลอดปีใหม่ปีเก่าหรือว่าว่าปีใดก็ได้ติดตามมานำตลอดพี่น้อง ช่องอมรฟาร์มไก่ชนนี่แหละเออมีอันใดตลกหกห้าก็ เออขอฝากนำพี่น้องเฮาให้เบิ่งนำกันเออผู้ติดตาม ก็หลายเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งขอฝากขอไปเนี่ยบ่ฝังเด้ขอฝากซื่อๆฝากชื่อฝากเสียงอมรฟาร์มไก่ชนไว้นำแน่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องโอ้งาม แต่ผู้มาถ่ายนี่ก็บ่อยากกลับพุ่นเด้เออพ่ออยากต่างเต็นท์เบิ่งอยู่นี่แหละ มักธรรมชาติเนาะธรรมชาติอันสวยงาม สดใสสวยงามขอบคุณพี่น้องเด้อ ตามรับชมมาตลอดขอบคุณ ครับด้วยใจจริงให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดจังไหนสมหวังสาธุ